บอกว่าโสดบ่
ฮึหนูบ่ได้ว่า <laughs> หนูว่าค่อนข้างอธิบายยากหนูว่า เฮ้ยวีกับเขากับกิฟสีเดียวกัน
อยาก cover แต่บอกมีคู่เอ้าคือการร้องไม่จำเป็นนะครับว่าจะมีคู่ร้องหรือเปล่า ร้องแบบคนเดียวก็ได้นะครับผมร้องร้องเดี่ยวร้องคู่ร้องกลุ่ม ได้หมดครับผมไม่ไม่จำกัดอายุด้วย อ่าไปดาวน์โหลด backing track เพลงได้ที่ใต้ช่อง description นะครับผมใต้ใต้ใต้ เอ็ม วี อ่ะ ใต้ เอ็ม วี เพลงคนที่บ่ถูกฮักนะครับผมคลิกเข้าไปจะมีลิงก์สำหรับโหลด backing track แล้วก็ cover นะครับผมลงสองช่องทางลงคลิปสองช่องทางครับก็คือ Facebook กับ TikTok ลงช่องทางใดก็ได้แล้วก็ติด แฮชแท็ก คนที่บอกถูกฮัก cover นะครับผมสำหรับ อ่าใครที่แบบชนะก็สิได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทครับผม
หนูก็อยาก cover ค่ะ แต่หนูบ่มีคู่
ฮึ เราไม่ด้วย
เอ้าหนูบ่มีคู่ เห็นบ่กิฟก็ยังมีคู่ เอ่อ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ เอาคือเสยบ่ร้องบัดนี้
อิหยังก่อนนะ สัญญาณขาดค่ะ สัญญาณขาดหาย <laughs> เดี๋ยวค่ะ
รัก เอฟ ซี รักพี่เขตและพี่ปิยฉัตรตลอดนะคะขอบคุณครับผม แน่เห็นบอกเขาว่าส้นคนเสือลายนั่นเด้ครูอะครูพี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เสื้อลายใดค่ะ
อยู่ในนี่มีลายใดล่ะ มีไผใส่เสือลาย
อ่า คนเบิ่งไลฟ์หนู ผู้ใดใส่เสื้อลายน้อค่ะมื้อนี้ ปวดมือบ่คะ
อยู่บ้านเหงาๆอยากโดนเหล่ากระบาล ว่าแต่เมื่อกี้นี่ได้ขี่มาบินโคมเลย หนูดูลูกทุ่งไอดอลรู้สึกชอบพี่ทั้งสองคนนะโอ้ขอบคุณมากๆครับ
แกล้งอ้าย
น้องทำการบ้านเสร็จแล้วบ่เพิ่นว่า
แล้วล่ะค่ะ ค่ะ บ่มีคนเฝ้าเนาะ ก็เฮ็ดผู้เดียวเองก็ได้
อิหยังไผเผา
บ่มีค่ะ หนูก็เลยว่าบ่มีคนเฝ้า
อืมแก้มออกค่ะพี่ปิยฉัตรเพิ่นว่า
ล่าสุดเนาะค่ะ อั่น เอาของฝากอ่า
อะ
ไปแปรงฟันแล้วเด้อค่ะ ไปแปรงฟัน เอาของฝากจากเพชรบูรณ์มากินแกงฮวก
นี่นี่มีมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ปิยฉัตรหน้ากลมจังคะว่าซั่นเพิ่นว่า
หน้ากลมค่ะ ปกติก็หน้ากลมอยู่แล้วค่ะ อันนี้เว้าเองบ่คะคุณศิลศิลป์
คอมเมนต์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 ครับคอมเมนต์คอมเมนต์
แม่นค่ะ บ่มีคนกวนเนาะค่ะ การบ้านก็เลยแล้วไว ถ้ามีแบบ เออ มีคนมานั่ง นั่ง คอ คอกันอยู่ดีดีก็แบบ บอกให้ ไล่ให้ไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะ ก็มานั่งแนมหน้าเนาะ นอนแนมหน้า ก็มีคนงอนนำเนาะค่ะ แบบเมื่อคืนน่ะก็งอน เออ ก็เข้าใจ เออ บัดมื้อ หว่างแลงหั้นก็มีคน เออ หว่างเที่ยงเที่ยง หว่างบ่ายบ่ายแหม ก็มีคนงอนคือกันค่ะ แบบ เออ บ่กล้าชวนไปไสแล้วเพิ่นว่านะ
งอนหยังเอาก็บ่กล้าซนไปไสแล้ว
โควิดมันหลาย ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ
บัดใดว่าว่าจั่งใดบัดนี้พออ้ายบอกว่าบ่กล้าซนไปไสแล้วบอกว่าจั่งใดบัดนี้
หนูบ่ทันได้ระบุว่าเป็นไผว่ะ
ฮะฮะ
แม่นค่ะ อ้ายเลาเว้าเอง บ่มีไผว่าเรื่องหน้ากลมหั้น หน้ากลมก็อย่าสุมาหลงมักเด้อค่ะ
เอ้ากลมบ่กลมก็มักคือเก่าหั้นล่ะ
เนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าหน้าหนูกลม หน้ากลมก็อย่าสุมาหลงมักหนูเถาะ
บ่ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไงให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ มาลุ้นไผสิชนะน้องครับผม ผมยอมผมยอมผมยอม
ใช้แชมพูเคลียร์ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยหนูก็ย่างออกไปเอาในห้องน้ำมาให้เบิ่งซะ
สู้อันนี้บ่ได้
แป้งหนูค่ะ
เอ้าอ้ายบอกแล้วอ้ายสิบ่ทาอ้ายสิเก็บไว้เบิ่งซื่อนี่
โพด มีคนบ่อยาก
เอามัน
มีคนบ่อยากซื้อแป้งแหมค่ะ แล้วก็หนูก็เลย
มันลืมซื้อมันลืมซื้ออีหลีเอาอ้ายลืมซื้ออีหลีอ้ายลืมซื้ออีหลีแถวบ้านบอกงอนกันบ่อยๆระวังลูกดกเด้อพะนะเพิ่นว่าเสือเบิดลายแล้วเสืออยู่ไส
เช้านี้มีเด็กเรียนออนไลน์อยู่ค่ะ ทำอะไรอยู่คะ เฮ็ดหยังอยู่จ้า <laughs> เรียนออนไลน์ค่ะ <laughs>
มันนั่งได้เลย
ใช่